ย่าบาหยันเป็นผีบรรพบุรุษที่คอยคุ้มครองหมู่บ้านแถวเนี้ยมานานมาก ตระกูลป้า เป็นร่างทรงของย่าบาหยันมา หลายชั่วอายุคนมาก ย่าบาหยันจะเลือกเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นที่มาเป็นร่างของท่าน มิง ช่วงนี้มีได้ยินเสียงใครมาเรียกมั่งหรือเปล่า แล้วมีเผลอไปตอบรับบ้างไหม
ฮะ มิ้งเหรอ จะว่าแปลกก็แปลก มันเป็นคนละคนเลยอะ
มิง
มิงมันต้องผิดปกติแน่ๆ มันต้องมีอะไรกับอีมิงแน่ๆ
หนูก็อยากเป็นร่างทรง
ถ้าหากว่าญาอยากมาเข่ามาเทียมมันอีหลีมึงเฮ็ดจังไดเอา
ถ้าลูกมารับคันโมส่วงสิได้จังได
แล้วมึงสิเฮ็ดจังไหนลูกกูใกล้สิตายแล้ว
หากอีมิ่งมันเป็นผีบ้าจังซี่พวกเขาจะอยู่กันจังได
สิ่งที่มาเข้ามิงตอนนี้ มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่พวกเราคิดกันก็ได้ ทางเดียวที่จะรักษามิงได้ก็คือต้องทำพิธี
อีกไม่นาน มันต้องหาย เดี๋ยวไอ้นี่มันก็ช่วยมัน
แม่ยังอยู่ในนั้นหรือเปล่าลูก สุดเหี้ยอะไรอีแก
มึงเป็นไผ
กูคือย่าบาหยันเนี่ย